เปิดมากับตำคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคน อือฮึ ตำอีกพี่น้องตำหยังรอรุ่นมึงเด้อ นี่ตำหยังอีกพี่น้อง ช่วงนี้ปีช่วงมันพี่น้องเอ้ยฤดูได้ก็กินแต่อันนั้นคันฤดูเฮ็ดก็กินแต่เฮ็ดฤดู ฤดูหมักถั่วก็สิกินแต่หมักถั่ว ยามมันได้กินแต่ยามมันได้เบิดยามมันแล้วก็แล้วได้หมักถั่วนี่หมักถั่วแหลน ยังแต่หมักถั่วนะเฮา มันยังอึดก็อึดได้นี่กะ ปิ้งเป็ดอีกปิ้งเป็ดแต่มือผู้แหละเป็ดแต่มือผู้แต่โดนเลยใส่ตู้ไว้ ก็พอได้อยู่ได้กิน มาปิ้งมื้อนี้วันพระพี่น้องเอ้ยสบายดีวันพระพี่น้อง เฮงๆรวยๆเด้อเด้อ มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นมื้อเฮง มื้อนี้วันพระว่าสิเขาเมื่อตักบาตร แห้ว บ่เขา ได้เขาซ้ำ ใส่มะกอกพี่น้องนี่มะกอก เห็นมะกอกหมักหนึ่งในตู้โอ้ยังสุกบ่อยากคักซ้ำ ใส่แต่มะกอกพอ ไม่ต้องใส่อย่างอื่น นี่ตัวมันแซ่บ ปลาแดก เป็นปลาแดกไทยพี่น้องปลาแดกปรุง ลีลาอีกว่ากันใส่ปลาแดก ชิบชิบ สบายดีวันเสาร์เป็นวันพระพี่น้องเอ้ย มือลอยกระทงพี่น้องเอ้ยไปไปลอยกระทงมือแรงขอเสียงไงเด้ออู้อีสาคนมีคู่เด้ วันลอยวันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนอง ยังก็เต็มตะลิงสะบอก มันไปใช่ละแม่ ปรุงบัดเดียวจบ อืมแซ่บอีหลีแม่เอ้ยบ่เด เค็มบ่ได้ยังสมกับพอดีมากอกนี่ ยอกมันเข้ากันก่อนถ้าหมักตำมุนๆหมักถั่วนะ มันควรหมักตำแบบบวบๆนะ ห้ามบ่ปานใด ป้าโธจะมาแซ่บแท้อันนี้ เลียศอก ถึงเวลานาทีพี่น้องเอ้ยปิ้งเป็ดก็ห้ามบ่ผักเด้อห้ามบ่หมักผักห้ามหมักกินเห็นตอนใหญ่โลดพี่น้อง นี่ตำหมักถั่ว มาพี่น้องมากินคนเดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคนเดียวแซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่าแดดแจ่มเลยพี่น้อง ใช่เบิ่งโอ้ยข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวห่อนๆกินกับตำหมักถั่วจังแม่นแซ่บ สบายดีพี่น้อง สิเว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ยอมแล้ว เฮาเอาอัพคลิปคลิปหนึ่งสามชั่วโมงสองชั่วโมง ลูกก็บ่อยู่บัดนี้ผู้ไปอัพอยู่เพื่อนหลังใหม่ผู้ ยากยาก แต่ก็บ่ได้ยากปานนี้จักเป็นอีหยัง ลงคลิปซ่าบ่ส่งบ่ทันกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยเมื่อยส่งนี่เมื่อยอินเทอร์เน็ต ลงคลิปยาก ดิน ปกติแชทก็ได้ในในนี่อันนี้บ่ได้ ที่ไปนำลมไปนำนะพี่น้องจังบ่เหงา อืม แล้วพอเมื่อใส่บาตร พระแม่น่ะปั้นอิ่มเลย อยากแห้ง อืมโลคงกินก่อน อืม อยากให้พี่น้องในหูความแซ่บของมันเป็นอะไร มาเลยยาย แซ่บแซ่บมาเลย
แค่ฟ้ามันมันจะช่วยกันเรา ต้องไปหลอกลูกค้าหน้ายัง ได้แต่เอาที่มาทำ
อืม คือดำแต่คอมัน
มันดำมันเป็นอันก่อนเลือดเลย
เดี๋ยวพ่อหายนะลูก แม่เขาไปซิกอู้ให้ก่อนแม่ ความแซ่บนี่มันขัดจังหวะละ แต่เวลาของเขาเขากินเขาเองยังไปแม่
น้ำเส้น
ป้าเปิดกระตุ้นนะไปทางใหม่
มีน้ำเส้น เอาที่กูมีน้ำเส้น อะ
ฮะ
ใช่ไหม
หยังมาหาสิไปไส
แซ่ จุ่มแซ่
ไอเซมบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
วันเสาร์อีแม่กับพี่บ้า
เออ
อืม
เจ้าสิไปเรียนนายเซนบ่ ฮะ อืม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  ไปกะอืออืออยู่ในอู่นี่แล้ว ไปกะอือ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  อือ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 อยู่นี่แล้ว
ในช่วงแก้ขาหน้าใหญ่
อย่างว่าสิย่างไปเลาะเบิ่งคือยังเขียวอยู่
เขาเกี่ยวบ่มืออื่น
เขียวเขียวนี่
เอาละฮะโตซ้ำโตอยู่ เขาเอาแหละบ่จ้างเกี่ยวขาวบ่เนาะ เอาย้อนอย่างเลยจะไปจ้างเกี่ยวขาว เป็นเงินซื้อนมตื่ม วันจันทร์นี่ก็ไปโรงเรียนเหรอโว้ย ความแซ่บมันจือของสามโลกพี่น้องเอ้ย คืองอลงคลิปเด้อ พูดโพบ่อนอื่นก็บ่ได้เป็นได้ ไปเข้าในเมืองน่ะบ่ได้เป็นจะมันเป็นหยังเอาเป็นเอาแต่ในนี่นี่ แต่ก็เคยใช้อยู่บ่ได้เป็นหยัง บัดนี้เพราะว่า รับแล้วแม่คือเงียบ อืมไม่รับแต่ไปเลย งอมากอกเลย
เออบักอันนั้นน่ะไผแหน่เด็กน้อยคือหลายคนเท่านั้น
เข้ามาเหรอ
บักคนแม่บอกให้บอกไผ
บักคนมาปะจัก
แม่มันเมื่ออะไรได้บักคนพ่อแม่มันเมื่ออะไร
อืมคำฉันบักคนเมื่อมันกับเมื่อน้ำมันติดลิ้นหรอก
เจ้าไฟในผู้ที่สามสี่คนทำไปเดียวต้องเอารถไปให้หมู่อีกเนี่ยตุ้ยมังปัญญา เดี๋ยว โอ้ตัวละ
คุณชื่อกูชื่อดูตุ้ยขึ้นมาเลย พอพื้นจะเด็ดมาแต่สาวใจพี่น้อง เมื่อคืนนี่จักโมงวะ เก้าโมงสิบโมง ตีสามตีสี่
เขาตัดสัญญาณมันบอก
จัก บ่แม่บ่อื่นกับบ่ได้เป็นแถวปักซองเธอยังกะ
อ้าว ก็บ่ได้เป็นแล้วไปบอกมันกะ
เนาะ
จะโทรหาเนี่ยโทรถ่ายเขาโทรโทรไป
โทรแล้วศูนย์กะ ถ้าเราสิไปนำโทรศัพท์ก็อิหยังกับปกติเบิด
เติมเงินของโทรศัพท์อีกแล้วว่า มันแบบบ่มา เออมันบ่ทันมาค่ะ โทรมันก็เติมคะแนนมันก็จะอยู่อยู่ มันจะโทร
เงินเขาเติมมันก็อยู่
มันจะโทรได้เห็นอยู่แล้วเนาะ คือตอนแรกวันที่หนึ่งผมว่า
อืม
เออมาอื่น
เปิดการ์ตูนไว้ไผบ่เบิ่งอื้อตอนที่เบิ่งหนัง ตำสำนีผู้ที่แซ่บบักทั่วนะตำร้ายกับบ่แซ่บ ตำผู้ที่กินเบิด
เนาะเดี๋ยวสิจงเงินมากินไปกิน
อ้าวนั่นบ่ ตำไหมยังอยู่ทั่ว อยู่ของว่าบ่กินกินเบิดแล้ว อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บโพดโพอีหลีนี่นะ จนมาจาก อมปมือไปละ อืมดักหนังมันเลย ก็ยังหายลงคลิปบ่ได้นะ นี่อร่อย ช่วงนี้เขาก็พบความความยุ่งยากเนาะ เดี๋ยวนี้ป้าไปให้ดูพี่น้องเนาะ พบความยุ่งยากต้องการกำลังใจที่สุดพี่น้อง ช่วงนี้ อุปสรรคมากมายเลย พบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกับเบิดสู่ขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ๊ายบาย